สวัสดีครับนะครับ วันนี้ก็มาดูนะครับวิธีการชำระเงินกู้นะครับ ก็มีคนขอมานะครับมีคำถามมาเยอะเหมือนกันนะครับ เกี่ยวกับการชำระเงินกู้นะครับกรณีที่ สินเชื่อกรุงไทยใจป้ำหรือกรุงไทยเปเดนะครับได้รับอนุมัติแล้วนะครับ จะชำระสินเชื่อยังไงนะครับ วิธีไหนนะครับ วันนี้ก็ จะมาทำคลิปสั้นๆให้ดูนะครับเราสามารถนะครับ ชำระนะครับผ่านแอปของกรุงไทยเน็กก็ได้นะครับ หรือปกติก็จะหักผ่านบัญชีออมทรัพย์อยู่แล้วนะครับ อันนี้จะดูวิธีการเช็คก่อนนะครับ การตรวจสอบนะครับว่าบัญชีสินเชื่อเรานะครับเลขที่อะไรและก็วงเงินเท่าไหร่นะครับ ให้เรานะครับ กดไปที่นะครับแอป แล้วก็เข้ามาหน้าจอนี้นะครับ แล้วก็เลือกที่ เมนูที่เรียกว่าบัญชีนะครับ บัญชีนะครับ อ่าแล้วก็เราไปแตะที่นะครับสามขีด ด้านบนนะครับ มุมขวาบนนะฮะอ่าจะมีสามขีดอยู่เนาะ อ่าเขาจะขึ้นมานะครับเป็นบัญชีนะครับออมทรัพย์นะครับ และก็เงินกู้นะครับอ่าของเรานะครับทั้งหมดนะครับในนี้เลยนะครับขึ้นมาให้เราเนาะ เราสามารถดูได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเรานะครับต้องการจะชำระนะครับ ให้แตะตรงเลขที่บัญชีสินเชื่อเงินกู้ของเรานะครับ แตะปุ๊บ นะครับ อ่าเขาก็จะเข้ามาที่เข้าไปข้างในนะฮะรายละเอียดเนาะ อ่าของตัวสินเชื่อตัวนั้นนะครับอ่าแล้วเราต้องการรู้อีกว่าอ่าสินเชื่อตัวเนี้ยนะครับมีวงเงินเท่าไหร่นะครับ ดอกเบี้ยเท่าไหร่นะให้เรา เอามือไปแตะที่แถบสีฟ้าๆตรงนี้นะครับ สีฟ้าเนี่ยครับ ก็จะเข้ามาข้างในอีกนะครับ ก็จะเห็นวงเงินของเรานะครับ ดอกเบี้ยปัจจุบันและก็ผ่อนเดือนละเท่าไหร่นะครับ วันจ่ายทุกวันที่เท่าไหร่เนาะครบกำหนดจ่ายทุกวันที่เท่าไหร่นะครับ แล้วครบสัญญาเมื่อไหร่นะครับ ก็สรุปไว้ก็คือเป็น สรุปไว้ทั้งหมดอยู่ในนี้เลยนะครับ สามารถดูได้เนาะ กู้เมื่อไหร่นะครับ กดกลับไปนะครับ อ่าแล้วก็เรากดกลับมานะครับ มาที่อ่าเราจะเห็นนะครับอ่าหน้าจอนี้เนาะ จะเห็นว่าอันแรกเลยนะครับของเมนูย่อยนะครับสี่เมนูนะครับ ที่ขึ้นอ่าที่เป็นเมนูที่เรียกว่าที่อ่าชื่อนะครับ จ่ายสินเชื่อนะครับอ่าอันแรกเลยนะครับ ให้เรากดไปตรงนี้นะครับ เพื่อจ่ายนะครับ สมมติว่าเราต้องการจะจ่ายนะครับ คือปกติสินเชื่อของ อ่าที่เราอนุมัติอ่ะมัน จะมีการหักบัญชีอัตโนมัติไว้นะครับ เราสังเกตดูนะฮะว่ามีการหักไหม หรือนะครับถ้า มีการหักแล้วนะครับ หรือไม่หักหรือเราต้องการจ่ายเพิ่มยังไงจ่ายผ่านช่องทางนี้ได้ครับอ่าเป็นอีกช่องทางหนึ่งเนาะ อ่าสมมุติอ่าผมแสดงตัวอย่างให้ดูนะครับ เราจะจ่ายสินเชื่อตัวนี้นะครับ เราก็จะหักจากบัญชีออมทรัพย์ของเราเนี่ย สักสองร้อยบาทก่อนนะฮะตัวอย่างเนาะ อ่านี่เราสามารถตั้งล่วงหน้าก็ได้นะครับ มีปุ่มตั้งล่วงหน้าเนาะ ก็เลือกวันที่ล่วงหน้านะครับอ่าสมมติว่าเราชำระทุกวันที่สิบก็เลือกเป็นสิบ เดือนกุมภาเดือนหน้าเนาะอ่า ได้นะครับล่วงหน้าได้ หรือว่าเราต้องการชำระเลยก็ได้กดถัดไปนะครับชำระเลย อ่าเขาก็จะสรุปมาให้เราว่านะครับว่าอ่าเราจะจ่าย ยอดเท่านี้นะครับอ่า แล้วก็ยืนยันไปเลยนะครับ อ่าใส่รหัสของเรานะครับ อ่าอันนี้ก็จ่ายเรียบร้อยนะครับ อ่าเราสังเกตนะครับอันนี้คือ อ่าบอกว่าจ่ายสินเชื่อสำเร็จนะครับ แล้วก็กดเสร็จสิ้นได้เลยนะครับนะครับ ก็เรียบร้อยครับทำรายการเรียบร้อยนะครับ สำหรับนะครับคนที่ขอคลิปนี้มานะครับ หรือคนอื่นที่กำลังหาวิธีอยู่นะครับ ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคนที่ อยากได้คลิปอะไรเพิ่มก็สามารถขอมาได้เลยครับเดี๋ยวทางพ่อบ้านจะจัดให้นะครับ ขอบคุณครับ